หัวเนี่ย ชอบโชว์ โชว์ตรงมันท่วมหัว ท่วมหัวเลย ท่วมหัวแล้วไอ้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ เอ้ย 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 อ้า เฮ้ย สุดแล้ว ข้าวกินปุ๋ยแล้ว สภาพก็จะเขียวขึ้นอย่างนี้นะ เขาเรียกกลมครับข้าวกลมครับ กลม กลมตั้งท้องแล้วเขาเรียกตั้งท้อง จะให้ดู สภาพทั่วไปก่อนออกรวงนะครับ หลังจากน้ำยุบนะครับ ข้าวจะโยกเยกโยกเยก นี่ครับน้ำแช่นานนะ ถึงนี่แหละถึงคันนานี่ครับ ตอนนี้แห้งแล้ว แห้งแล้ว อิ่มน้ำอิ่มปุ๋ย อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ อิ่มน้ำอิ่มปุ๋ยน้ำท่วม ท่วมเอวครับ ไม่อิ่มก็ไม่รู้จะว่าไงละ เพียงเอวนะครับน้ำ เพียงเอว ของชาว บ้านก็ได้อิ่ม อิ่มน้ำอิ่มปุ๋ย ก็จะมีเขียวๆครับ หลังจากได้ปุ๋ยก็จะเขียวขึ้นมาครับ ที่ให้ดูนี่ของเรานะครับนะ ของเรา ของคนอื่นไม่ปลื้มใจหรอก เนี่ยกลมๆอย่างเงี้ย ดูของคนอื่นไม่ปลื้มใจเท่าดูของตัวเองนะ กลมๆอย่างเงี้ยครับ กลมๆอย่างงี้ครับ แล้วจะเดินอ้อมไปหลังจากปิดน้ำแล้วนะครับ โชว์ตรงที่งามๆครับ ขโมยออกรวงแล้ว ช้าไม่ได้นะ อีกสิบห้าวัน ไม่แน่ สิบห้าวันอาจจะออกรวงหมด ดวงชาวบ้านด้วย ชาวบ้านก็งามครับชาวบ้าน งามทั้งนั้นเลยชาวบ้าน ของเราก็ ปิ่มปิ่มครับ เก็บภาพไว้ก่อนนะ ชาวบ้านเจ้านี้ก็ถี่เกิน ถี่เกินยาวอย่างนะครับถี่เกิน เอาเยี่ยงแต่ยาวอย่างถี่เกิน ถี่เกิน เอาเป็นอาจารย์ไม่ได้ก็ถี่เกิน ติดน้ำไปแล้วครับ ถี่เกินเดี๋ยวเป็นอาจารย์ครับ เอาของเราเป็นอาจารย์นี่ ท่วมหัวนี่ เป็นลำกลมๆนี่ เขาเรียกข้าวครับ ไปกันเลย เราจะไปดูรวงข้าวข้างบนของชาวบ้าน ของเราส่วนหนึ่งก็มีที่ ถี่เกินครับแฟนๆหวานให้ก็ เอานิยายไม่ได้ครับ ทำไร ใส่ปุ๋ยอีกไหม เหรอ?